สารพัน
สารพันบ้านหนองฮีสาวบิกี
บ้านหนองฮี และสาวบอยเบิกบาน
เมื่อนี้มาลองสารพันให้มาฟังกันเรื่องมันเป็นจังใดให้มาฟังกันเรื่องมันเป็นจังใด
มาลองสาร ให้มาฟังกันเรื่องมัน คอยไปวัดมาแต่มือเช้านี้คอยไปพ่อแม่ซีแต่บ่พ่อหลวงพ่อ
อ่ะก็บอกพอ
คอยเลยถามหลวงพ่อไปไสนอแม่ซี่ตอบอ๋อเพิ่นไปตอกเสาเข็ม
โอ้ยอีหาบ่แม่นตอกเจ้าเข็มมึงอย่ามาเว้าลิ้นเพิ่นไปเฮ็ดอย่างอื่น
เฮ็ดหยังสนะ
กูไปพอเพิ่นมือคืนเพิ่นกำลังโตคืนเล่นบาหน้านาเพิ่นกำลังโตคืนเล่นบาหน้านา
อ๋อ โบสถ์
โบสถ์มาแต่แม่มึงใช่อีก
บานาน่าโบสถ์
โอ้ดี
มันจบก่อนมันโบสถ์มันบ่มีห้องลง